สิ่งยอดเยี่ยมแปดประการ มนุษย์ในโลกนี้มีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องของความยอดเยี่ยม แต่ละคนก็กล่าวโดยอาศัยความชอบพอของตนเองเป็นพื้นฐาน จึงไม่มีความเป็นมาตรฐานสากลได้ พระพุทธองค์ตรัสถึงสิ่งยอดเยี่ยมไว้แปดประการ หนึ่ง สัพพรตีนัง ธัมมรติวปรมัง ในบรรดาความยินดีทั้งปวง ความยินดีในวิปัสสนาเท่านั้น เป็นความยินดีที่ยอดเยี่ยมที่สุด สอง สัพพทานัง ธัมมทานัง วปรมัง ในบรรดาการให้ทั้งปวง การถวายธรรม กล่าวคือขันธ์ แด่พระรัตนตรัยเท่านั้น เป็นการให้ที่ยอดเยี่ยมที่สุด สาม สัพพรสานัง ธัมมรสังวปรมัง ในบรรดารสทั้งปวง รสแห่งวิปัสสนาญาณ มัคคญาณ ผลญาณเท่านั้น เป็นรสที่ยอดเยี่ยมที่สุด สี่ สัพพคันธานัง ธัมมคันธังวปรมัง ในบรรดากลิ่นทั้งปวง กลิ่นแห่งวิปัสสนาญาณ มัคคญาณ ผลญาณเท่านั้น เป็นกลิ่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด ห้า สัพพลาภานัง ธัมมลาภังวปรมัง ในบรรดาลาภทั้งปวง การได้วิปัสสนาญาณ มัคคญาณ ผลญาณเท่านั้น เป็นลาภที่ยอดเยี่ยมที่สุด หก สัพพมิตานัง ธัมมมิตังวปรมัง ในบรรดามิตรทั้งปวง มิตรคือวิปัสสนาญาณ มัคคญาณ ผลญาณเท่านั้น เป็นมิตรที่ยอดเยี่ยมที่สุด เจ็ด สัพพทุกขานัง ขันธทุกขังวปรมัง ในบรรดาทุกข์ทั้งปวง ทุกข์คือการบริหารขันธ์ เป็นความทุกข์ที่หนักหน่วงที่สุด แปด สัพพสุขานัง นิพพานสุขังวปรมัง ในบรรดาความสุขทั้งปวง ความสุขคือพระนิพพาน เป็นความสุขที่ยอดเยี่ยมที่สุด